เช้านี้ฝนตกเป็นฝอยๆเลยต้องเข้ามาในโรงเรือนจะได้ไม่เปียกนะครับ มาดูต้นนี้กัน ต้นข้างๆนี้เป็น โรสแมรี่ ที่เราปลูกในกระถาง ก็จะมีตัวนี้สำหรับวัดความชื้น ถ้าไม่มีความชื้นไฟก็จะขึ้น แบบนี้สีฟ้าๆเราเสียบไว้ ถ้ามีความชื้นก็ไม่มีไฟ พอมีไฟเมื่อไหร่ก็มารดน้ำ แต่ให้ดูตัวนี้ โรสแมรี่รุ่นเดียวกัน อันนี้ปลูกในปุ๋ย hydroponics นี่มาดูระบบเป็นยังไง ข้างบนนี้มีถังหนึ่งถัง ข้างล่างมีถังหนึ่งถัง ถังนี้สำหรับเก็บน้ำปุ๋ย ปุ๋ยของเราก็ใส่ ปุ๋ยเกล็ดที่มีขายใน Shopee นะครับ ใส่ให้แล้วก็วัดมีวัดอยู่2ค่าคือ pH ให้อยู่ประมาณ 6.5 ถึง 7.5 ก็ใช้ได้ แล้วก็อีกค่าหนึ่งคือ EC ให้อยู่ประมาณ 1-2 ใช้ได้ละไม่ต้องเป๊ะมาก ก็มันก็อยู่ของมันได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเติมปุ๋ยบ่อย หลักการก็คือมีปั๊มอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างในนี้ ต่อไฟตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูปั๊มอยู่ข้างใน แล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นมาตามท่อนี้ ปั๊มน้ำขึ้นมา น้ำจะไหลตลอดเวลา เดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะครับ น้ำไหลตลอดเวลาเสร็จแล้วก็ น้ำจะค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา พอขึ้นมาได้ระดับ ระดับนี้เราตั้งได้ด้วยท่ออยู่ท่อหนึ่ง ได้ระดับก็จะไหลลงท่อ ไหลลงท่อแต่ไม่ใช่ไหลตลอด เรามีตัวครอบอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า bell ครอบ bell นี่เมื่อก่อนใช้ท่อแบบนี้ เปลืองแรงเปลืองเวลาทำแล้วก็ไม่ค่อย work เราใช้ขวดน้ำธรรมดานี่ครับคว่ำเลย แต่ว่าขวดน้ำก็ตัดข้างล่างนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกที ใช้ขวดน้ำธรรมดาแล้วทนด้วย แล้วก็ ทำง่าย พอน้ำได้ระดับปุ๊บมันก็จะล้นเข้าไปในท่อ โดยมี bell นี่ครอบไว้ ก็จะล้นในลักษณะไซฟอน ก็คือไหลหมดเลย แบบที่ได้ยินเมื่อกี้ จนหมดน้ำนี่ก็เติมมาเรื่อยๆ เติมขึ้นมาพอถึงระดับก็ล้นอีก ลงมาท่อนี้ กลับลงไปในถังเก็บน้ำต้นนี้ก็จะอยู่ได้ สังเกตดู ต้นนี้จะสมบูรณ์ ไม่เคยมี เพลี้ยไม่เคยมีโรคแมลงอะไรเลย แต่ว่าพวกนี้บางทีก็มีเพลี้ยบ้าง พวกตัวเล็กๆแต่ตัวนี้สมบูรณ์ เราก็ตัดแต่งข้างล่างเนี่ยตัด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 ขึ้นมาทรงนี้ แล้วก็ถ้าต้องการขายก็ตัดไป ตัดตรงนี้ เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ จริงๆเราตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ก็แตกใหม่เป็น4อัน5อัน ถ้าเราตัดตรงนี้ก็แตกอีก4อัน5อัน นานๆทีก็ตัดให้สั้นลงมา แล้วก็ค่อยแต่งขึ้นมาใหม่ แต่นี้เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ดูข้างบนก่อน น้ำไหล ดูรากครับรากเต็มไปหมด ทีนี้มาดูระบบไซฟอน เบลเนี่ยเป็นท่อเฉยๆแล้วก็มีขวดครอบไว้พอดีเลยเดี๋ยวน้ำถึงระดับมันก็จะไหลลง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่มาดูข้างล่างกัน ขวดธรรมดา ตัดให้วางแล้วได้ระดับท่อประมาณตรงนี้ เพื่อให้มีช่องว่างให้น้ำไหลลง ข้างล่างก็ตัดแบบนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยม เพื่อให้น้ำไหลเข้า แล้วก็ล้นขึ้นมา พอล้นเสร็จปุ๊บก็เกิดสุญญากาศดึงน้ำทั้งหมดลงมา อันนี้คือปั๊มน้ำ ก็ปั๊มน้ำอ่างปลาธรรมดา แต่ว่าควรจะมีสำรองไว้หนึ่งอัน เผื่อมันเสีย แต่ว่าพอเสียปุ๊บก็ค่อยมาเปลี่ยนไม่ต้องรีบวันสองวันก็ไม่เป็นไร